เหตุที่ชาวต่างชาติมาเยือนไทยเพราะอะไร ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อน การเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือแม้กระทั่งการย้ายถิ่นฐาน สาเหตุที่ชาวต่างชาติเลือกมาเยือนประเทศไทยนั้นมีหลากหลายประการ ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ 1. ธรรมชาติและทะเลที่สวยงาม ประเทศไทยมีทรัพยากรธรรมชาติที่งดงาม เช่น ชายหาดขาวสะอาด น้ำทะเลใสแจ๋ว ป่าเขาเขียวขจี และเกาะต่างๆ ที่มีชื่อเสียงระดับโลก เช่น เกาะสมุย เกาะภูเก็ต และกระบี่ ทำให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอยากมาสัมผัสบรรยากาศที่สวยงามและผ่อนคลาย 2. วัฒนธรรมและความเป็นไทยที่โดดเด่น ศิลปะวัฒนธรรมของไทยที่แสดงออกผ่านสถาปัตยกรรมวัดวาอาราม อาหารไทยรสชาติจัดจ้านรวมถึงการแสดงพื้นบ้าน และเทศกาลต่างๆ เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวต่างชาติสนใจ โดยเฉพาะวัดพระแก้ว วัดอรุณ และประเพณีสงกรานต์ที่ดึงดูดความสนใจจากนานาชาติอย่างมาก 3. ค่าใช้จ่ายไม่สูงจนเกินไป เมื่อเทียบกับประเทศอื่นในเอเชียหรือโลก ประเทศไทยถือเป็นจุดหมายปลายทางที่คุ้มค่าสำหรับนักท่องเที่ยว ทั้งที่พักราคาประหยัดอาหารอร่อยในราคาไม่แพง และกิจกรรมท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทำให้นักท่องเที่ยวที่มีงบจำกัดสามารถมาเที่ยวได้อย่างสบายใจ 4. ความเป็นมิตรของคนในพื้นที่ หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกประทับใจเมื่อมาเยือนไทยคือ รอยยิ้มของคนไทย คนไทยมีน้ำใจไมตรี ยิ้มง่ายและพร้อมช่วยเหลือ ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกปลอดภัย และอบอุ่นเหมือนมาเยือนบ้านตนเอง 5. อาหารไทยที่มีเอกลักษณ์ อาหารไทยเป็นหนึ่งในอาหารที่ได้รับความนิยมทั่วโลก ด้วยรสชาติที่จัดจ้านกลมกล่อมลงตัวระหว่าง หวาน เค็ม เปรี้ยวและเผ็ด อาหารไทยเช่น ต้มยำกุ้ง ผัดไทย แกงเขียวหวานและข้าวผัด กลายเป็นเมนูยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวอยากมาลองทานถึงถิ่นกำเนิด 6. ระบบคมนาคมและการท่องเที่ยวที่พัฒนาแล้ว ประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวที่ค่อนข้างครบครัน มีสนามบินนานาชาติหลายแห่งเช่น สุวรรณภูมิ ดอนเมือง ภูเก็ต และเชียงใหม่ อีกทั้งยังมีบริการขนส่งสาธารณะโรงแรมโฮสเทล และไกด์นำเที่ยวที่รองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก 7. สภาพอากาศอบอุ่นตลอดทั้งปี แม้อากาศจะร้อนแต่สภาพอากาศแบบเขตร้อนของไทยก็เหมาะกับการท่องเที่ยวตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว พฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ที่อากาศเย็นสบาย นักท่องเที่ยวจากประเทศหนาวจึงนิยมมาพักผ่อนในช่วงเวลานี้ สถานที่ที่ชาวต่างชาติชอบเที่ยวในประเทศไทย ประเทศไทยมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งชายหาด วัดวาอาราม เมืองเก่า ตลาดและธรรมชาติที่สวยงาม ซึ่งแต่ละแห่งมีเอกลักษณ์และเสน่ห์เฉพาะตัว ต่อไปนี้คือสถานที่ยอดนิยมที่ชาวต่างชาติชอบเที่ยวในประเทศไทย 1. ภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่นิยมมากที่สุดของโลก มีชายหาดสวย เช่น หาดป่าตอง กะตะ กะรน รวมถึงเกาะพีพี เกาะไข่ และแหลมพรหมเทพ ที่นี่เหมาะสำหรับการพักผ่อนดำน้ำสนอร์เกิลหรือแม้กระทั่งปาร์ตี้กลางคืน 2. กระบี่ กระบี่ขึ้นชื่อเรื่องทะเลแหวกเกาะพีพี อ่าวนาง หาดไร่เล่และคลองท่อม เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่เหมาะกับการเล่นโรคลำธารพายเรือคายักและชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม 3. เกาะสมุย เกาะสมุยเป็นเกาะใหญ่อันดับสองของไทยโดดเด่นด้วยหาดทรายขาว น้ำใสอย่างหาดฉวงหาดละไม และแหลมปะการังนอกจากนี้ยังมีบริการสปาเพื่อสุขภาพและความงามระดับโลก ทำให้นักท่องเที่ยวชอบมาพักผ่อนแบบสงบและหรูหรา 4. กรุงเทพ กรุงเทพเป็นเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยสีสันมีทั้งวัดสำคัญสำคัญเช่น วัดอรุณ วัดโพธิ์ วัดพระแก้ว และไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย 5. เชียงใหม่ เชียงใหม่เป็นเมืองศิลปวัฒนธรรมเหนือของไทย นักท่องเที่ยวนิยมมาเยือนเพื่อเยี่ยมชมวัดสำคัญเช่น วัดพระสิงห์ วัดเจดีย์หลวง และเทศกาลลอยกระทง ประเพณียี่เป็ง รวมถึงกิจกรรมผจญภัยเช่น เดินป่า ล่องแพ และท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ 6. อยุธยา เมืองโบราณที่เคยเป็นราชธานีของไทย ปัจจุบันยังคงมีร่องรอยทางประวัติศาสตร์จำนวนมาก เช่น วัดมหาธาตุ วัดชัยวัฒนาราม และพระราชวังบางปะอิน ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก 7. สวนผึ้งราชบุรี พื้นที่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติ ที่นี่มีบรรยากาศเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนแช่น้ำแร่ และเที่ยวฟาร์มแกะสวนผลไม้รวมถึงกิจกรรมผจญภัยเช่นปีนเขาจำลอง 8. พัทยา พัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวชายทะเลที่มีชื่อเสียงด้านความบันเทิงทั้งการแสดงโชว์ แหล่งช้อปปิ้ง และกิจกรรมทางน้ำรวมถึงเกาะล้านที่สามารถไปเที่ยวแบบเช้าเย็นกลับได้ 9. แม่ฮ่องสอน จังหวัดที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติและวัฒนธรรมล้านนา นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว ทะเลสาบเขื่อนภูมิพล และนอนโฮมสเตย์ในหมู่บ้านชนบท 10. หัวหิน ชะอำ หัวหินและชะอำเป็นเมืองตากอากาศเก่าแก่ของไทย ที่นี่เหมาะกับครอบครัวและนักท่องเที่ยวที่ต้องการความสงบ แต่ยังคงมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเช่น วังไกลกังวล ตลาดโต้รุ่ง ตลาดซิเคดา และสนามกอล์ฟระดับโลก สรุป สถานที่เหล่านี้ล้วนมีความน่าสนใจแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นทะเล วัฒนธรรม อาหารหรือกิจกรรมผจญภัยทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวต่างชาติอยากมาเยือนซ้ำแล้วซ้ำเล่า และยังคงได้รับความนิยมในระดับโลกเสมอมา